รอบนี้อัดคลิปแล้ว แน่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 ๆชัวร์ชัวร์แป๊บ
MK5 เหรอ
MK5
ลองดูไหมล่ะ
เอาดิ
มาดิ ใส่เลย MK5
All for the six four
Focus Fight Win
Texture แม่งไม่โหลดตกใจ <laughs> เมื่อกี้
<laughs> เป็นยังไงอ่ะ
ไอเกตแม่งมาเป็นเจน้ำมัน
<laughs> อ๋อนึกภาพออกอยู่
<laughs>
Texture นี่ 390p
ไอเหี้ยมโดนลัด โอ้ยเอ็กซ์คิวฮึบ เคิร์ฟเช็คสวยงาม
ก็จะ มันใช้มัสติกเหมือนเราเลยว่ะ
เอ้า คนหายเกลี้ยงเลย ทรูมาฐานมันมาฐานทรู คุ้นๆไหม ตรงจุด
โอ้ย
B
โดนลัด จุด B คืออะไร
ไอเรียก
มันไม่ใช่แอมพาร์ดพอยนะ
เฮ้ยแต่อย่างน้อยมันก็บอกตำแหน่งได้ดีอ่ะ
อ๋อ
โอ้โหเกือบโดน เกือบตายเมื่อกี้ อันติเนเตอร์โอ้ไม่มี3ตัว
โคตรเยอะ
แม่งกระตุกด้วยเวลาเล็ง MK5 ตกใจเสียงนะเสียงเฟซชิปไปฟัง คุณพร้อมมานะ
เออ เรียกเลยเด็ก
แป๊บแป๊บแป๊บ โอเคได้แล้ว แม็กหมดแม็กหมดมันหนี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  โอเคได้อยู่ มันจะมาขึ้นโดมชิวเหรอ
มันหนีไปไหนอะ อยู่นี่อยู่นี่อยู่ เฮ้ย โอเค
ตะยังไม่ตายโอเคตายแล้ว โทน ฟังเนี่ยคุณมาคุยกันก่อน
ยังไม่ได้หุ่นเลยเพื่อน
ไม่อย่าบังทางกูดิ โดนเอสคิวโอ้ยดูเคลียร์ไม่ทัน
หนึ่งแบต
ฟังตายแน่
โอ้ยมันปล่อยแล้วที่สโมก ไม่
แม่งเวลาตัวไหนมีชิวอะแพ้ทางโรนินเอ้ย โรนินแพ้ทางเลย
ไม่มีแท็กติกหรือเปล่า
มีชิวไม่ต้องยิงเพิ่มกระสุน 2-3 เท่าอ่ะ เออ มึงเห็นกูได้ไงเนี่ย อย่าถือแอนตี้ titan วิ่ง กันบ่นอะไร
Utterly devastating. Nice work, pilot.
ไอ้โทนเมื่อกี้หายไปไหนวะ
เฮ้ยอย่ามามัดติบสู้
นี่แม่งเฟดชิปมาโดนตีนตาย มันงงเลยอ้าวออกจากเฟดชิปปุ๊บตายโดนเตะตาย
Sweet move.
ฝั่งนู้นมันมีไททันอะไรอ่ะ
โทน
โอ้เนาะ
ที่มันฆ่าเราตอนแรกอะตอนนี้ไม่เห็นเหมือนกัน
อยู่ตรงไหนอ่ะ
เพื่อนเราเรียกโรนินได้มั้ง
You are dominating.
โอเคเพื่อนเราเรียกโรนิน
เราเรียกนอสตาร์แล้ว
โอเค นู่นฝั่งนู่นนู่นนู่นหุ่นอีฝั่งนี้
ไหนอ่ะ
อยู่ตรง
Dominating like a true 6-4.
มันเอ็กซ์คิวไปแล้วเหรอ
ร้านนั้น มีมาอีกตัวหนึ่งอ่ะ
เดี๋ยวละเดี๋ยวละเดี๋ยวละ
แต่เราฆ่าไพลอต
ตอนนี้กำลังลุมอยู่ เน้นสายหมาโม
ลุม เก่งแค่ไหน ก็ต้องแพ้หมาหมู่
เจอหมาโมยังไงก็แพ้
เอื้อ โดนหน่อย เดี๋ยวค่อยเรียกหุ่นแล้วกันเดี๋ยวเคลียร์ คนก่อนไพลอต
You are dominating.
อย่าลัดกู
1-2. That's how you do it, pilot.
พูดงี้เลยเหรอ อย่าลัดกู
Hat trick. Brilliant.
โรนินโรนินโรนิน
โว้
คาร์เบอร์ไหนวะ
Keep going, 6-4. We're winning this thing.
เห็นคาร์เบอร์ลางๆ คาร์เบอร์มึงอยู่ไหน มัสซีฟ เพียบเลย
Dominating like a true 6-4.
MK5 แล้วหมดแล้วโอเคเรียกหุ่น แป๊บ
Stand by for TITANFALL.
ยังไม่ใช่ MK5 อะไร
ไม่มีชิว เกือบเฟดไม่ตัวมันตาย อีเด็ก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 มันติดมุมมันติดมุม
All seeing ions full.
เออ
อัดมุมไอออนเมื่อกี้ เออตายแป๊บ เกลียดโวมาก
ยังใช้อยู่เลยไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช้โว คนอื่นใช้โคตรโหดแต่พอ มาใช้เองโอ้โหแม่งกากมาก
มันต้องแอมโว
โคตรแรงแต่ก็ยังแรงไม่ค่อยสะใจ
อยากให้แรงเท่าอัลติเนเตอร์
แรงเกิน แม่งใช้แต่โวอย่างนั้นอ่ะ โดนลัดแต่ละ นี่เล็งตัวเดียวกัน
ลาดได้เว้ย
กูยังไม่ได้ยิงเลย
อันเหรอ
มันคงภูมิใจเหรอฟังรัดเพื่อนได้เหรอ
รู้สึกภูมิใจที่ตัวเองลาดเพื่อนที่ ใช้เพื่อนนี่ยิงแค่ตาย
ยิงเกือบตายไอ้หานี่มาทีพึบพึบพึบ
ลงมาล้านคิวครับ เพื่อนเนี่ยเอาเฮ้ยทำไมมันขึ้นแอคซิสวะ
เออ เพื่อนแม่งเดินผ่านมาไม่เห็น ไอ้ห่า
อืม เออ
เพื่อนแม่งเดินแบบ
ยังดี
โอ้โห สบายใจมากอะเดินหน้า โดนประตูแล้วอะ
มีกรันบอกว่าเนี่ยต้องการกรันมากเลย
กูเกลียดไอออนตรงหน้าฟ้า
ไหนวะ
ไม่เห็นเหรอ
จะตรงหน้านี่คืออะไรไททันหรือว่าอะไร
titan
พูดถึงกรันไม่ได้พูดถึง titan
เอา
บอกว่าขอกรัน
ดูบอก titan
บอกว่ากรันน่ะ
บอก titan
อืม
โอ้ตายตายตายกูโดนลุม อีเจ็กอีเจ็กอีเจ็กทันว่ะ ตายซะเมือง
แม่
ไม่ตายดิ
OP OP Pistol
MK5 โคตร OP
เจอคนนิวเคลียร์เพื่อนเราเนี่ยว่ะ
เพื่อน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 
titan พร้อมแล้ว
กูเกือบตายหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน พันโทเวลา ปีฮอปแม่งโคตรเท่
ยิงยาก
<laughs> ง่ายง่ายแต่ว่ามันแบบมาตั้งซูมยิง
ก็ไงนี่ไอ้มันทั้งมันสูงมันก็ยิงไม่ได้อยู่แล้วล่ะ
กูตายอีกแล้ว สู้ๆไปเพื่อน ไปเก็บ ทาราโบด้วยถ้าเกิดจะโอ้ตายตายหมดแล้ว
เออตายหมดแล้วเหรอ
<laughs> เฮ้ย ไวจัง มึงกลัวอะไรเพื่อนไม่ตายหมดแล้วเพื่อน
<laughs>